โอ้ ครับพี่น้องครับ โอ้ย เอี่ยนใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว หลังแรกครับ หลังแรก โอ้โห บักใหญ่เลยครับ พันกอเขาเลย โอ้ย ตาย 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 ขาดซะเนาะ โอ้ หลุด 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 พี่น้อง หลุด หลุด โอ้ เกือบบ่ได้ครับ เกือบบ่ได้ ขาดอีหลีครับ โอ้ย เบิ่งครับ โอ้ย แนวใส่ก็บ่ได้เอามาครับ เอาลงถังก่อน ลงถังก่อน โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย ขาดบ่หรือหลุด โอ้ย ยองเขามุ่นเบิดเลย โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ย ต้นเขามุ่นเบิด โอ้ย หมากเบ็ดเฮาหมากนิดหน่อยครับ เบิ่งครับ เต็มถังไส้เดือนเลย อุ้ย กินยามกลางเว็นครับพี่น้อง อุ้ย ตื่นเต้นเลยครับ อุ้ย หลุดครับ หลุดในน้ำเลย เกือบบ่ได้ครับ เขาเสียบเบิดโตเลยครับพี่น้อง ปกติเขาก็บ่เสียบหรอกครับ แต่ผมขี้คร้านเด็ด เพราะว่าไส้เดือนมันเด็ดยากครับ อุ้ย ปาด เขาล้มหมดเลยครับ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับ ตัวใหญ่เลยครับ เฮาไปยามเบิ่งอีกครับ ว่าสิมีโตอีกบ่นะครับเนาะ โอ้ย โอ้ ตัวนี้ก็ร้อนนะครับผม ร้อน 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 เดี๋ยว เกาะเหยื่อใหม่ก่อนครับ โอ้ย ได้กินต้มเอี่ยนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปขังไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อ เขาจั่งต้มกิน หมานแล้วครับ หมานแล้ว อู้ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ก็ยังบ่ทันกินครับ โอ้ บ่น่าเชื่อพี่น้อง ถ้าผมมาช้ากว่านี้หลุดครับผม โอ้ นี่ก็ยังเหลืออยู่ครับ ตัวนี้ เป็นสายตึงๆ โอ้ เหยื่อยังเหลืออยู่ครับ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็เหยื่อยังเหลือครับ ใส่ 20 หลังครับพี่น้อง พอดีผมบ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าเหมือนมันสิบ่ค่อยมีปลา ผมเลยใส่บ่หลายครับ โอ้ ตัวนี้หลุดครับ ลากเอาไปพันเลย เดี๋ยว เอาเสียบเหยื่อใหม่ก่อนครับ แต่ว่าถ้าเหยื่อใส้เดือนโค้งนี่มันเหนียวครับ มันเหนียวแล้วเวลามันกินแล้วบางเทื่อมันก็ ถ้ามันอมบ่เต็มปากมันก็จะบ่ค่อยติดครับพี่น้อง แต่ก็ข้อดีคือมันบ่เบิดเร็วครับ เอ้า โดนอีกแล้วครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เอ้ย ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย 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 โอ้โห ยอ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  โอ้ เข้าใต้ปากเลย ปลาค่อน้อยครับ บ่ได้เอาแนวไอ้ใส่มานำครับพี่น้องครับ พอดีมาแล้วก็ลวงมาเลยครับ ก็เลยบ่ได้เอาแนวใส่มานำ ว่าสิมาไอ้กู้บ่วงหนูครับ พอดีเห็นฝนตกหลายเบิดคืน ก็เลยว่าสิมากู้บ่วงหนู ก็เลยแวะมาเบิ่งเบ็ดก่อนครับ เอา ปักไว้นี่คือเก่าครับ ทางน้ำไหล สิหมานมีตัวอีกบ่ โอ้ สองแต้มแล้วครับพี่น้อง หลังนั้นก็ยังนิ่งครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งมื้อแลงอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง หมานมาแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งมื้อแลงครับพี่น้องครับ ว่าสิมีโตบ่นะครับเนาะ ลุ้นเบิ่งมื้อแลง ว่าสิมีอีกจักโตครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเลาะยามเบิ่งครับผม